มา unbox รีวิวแว่นที่อยากได้ที่สุดในตอนนี้กันค่ะ ได้มาแล้วนะคะกับแว่นจากแบรนด์ Blue Elephant นะ เป็นแบรนด์ฝั่งเกาหลีค่ะ เราไปเล็งที่บูธมาหลายวันมากๆก่อนเงินเดือนออกนะ เพราะว่าเราอยากหาแว่นตัวหนึ่งที่สามารถใส่ได้ทุกวัน แล้วก็แบบยังมีความดูเก๋นิดๆ ก็เลยได้แว่นตัวนี้มาค่ะ เอาจริงๆ แวะเวียนไปที่บูธเขาทุกวันเลยอะเพราะว่าอยากได้มากแบบอยากได้ทรงนี้มากๆนะ ตัวกล่องมีความแข็งแรงนะ แล้วก็เปิดออกมาจะเจอกับตัวนี้เลย ตัวกล่องแว่นที่เขามีให้นี่ผ้าเช็ดแว่นให้สีดำแล้วก็จะมีตัวแว่นให้ค่ะ ตัวนี้ มันเป็นแว่นทรงนี้ทุกคนมันเป็นแว่นทรง oval นะ ที่ตอนนี้มันกำลังฮิตๆกันอะใส่มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหตุผลที่เลือกแว่นทรงนี้นะคะ ก็ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆนะ แว่นทรงนี้เนี่ยเราจะรู้จักกันในแว่นทรง Miu Miu ใช่ไหมเพราะว่า Miu Miu เขาออกแว่นทรงนี้มาแล้วมันก็ฮิตมากๆเลย ซึ่งจริงๆอะเรามีไปลองแว่น Miu Miu มาแล้วหลายทีนะคะ แต่ถ้าให้สังเกตดูดีๆแล้วอะตัวแว่น Miu Miu อะค่ะ ตรงกรอบตรงเนี้ยมันจะมีความหนากว่า ซึ่งเราอะลองไปใส่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับหน้าเราเท่าไหร่
ที่สำคัญราคา Miu Miu แพงมาก
ซึ่งอันนี้ก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าดูกันจริงๆแล้วนะ ตรงตรงตัวกรอบแว่นนะมันค่อนข้างจะ sleek มากนะคะ แบรนด์เนี้ยมันก็ค่อนข้างใช้วัสดุที่ดีมากๆนะคะ ถ้าอยากเอาไปตัดแว่นสายตา ก็สามารถเอาไปทำแว่นสายตาได้เลยนะ ที่สำคัญในราคา พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเขามี warranty ให้ด้วยค่ะ ซื้อ แต่ถ้าใครอยากได้ในราคาที่ต่ำกว่าพันในอินเทอร์เน็ตก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เรามีแปะลิงก์เอาไว้ด้วย ยังไงไปดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Pick&Pin ไปแล้ว bye